สวัสดีครับ นี่ ลุงดำนะครับ ลุงดำก็ลองแกงเขาเรียกว่า ต้มยำเผ็ดนะใส่พริกแกงแทนนะ ตอนนี้ลุงดำก็แกง ปลาชะโด ที่เขาได้มาแล้วให้ลุงดำตัวนี้ก็ไม่ต่ำกว่า3 โลนะ3 โล 3 โลเกือบ4 โลอ่ะนี่ตัวนี้นะ ดูหัวมันนะหัวปลาชะโดเนี่ย นี่หัวปลาชะโดนะ นี่หัวปลาชะโด นี่ แล้วดูเนื้อเขาเนี่ย นี่เนื้อนี่ท่อนหาง นี่ขนาดท่อนหางใหญ่ขนาดนี้ นะครับ นี่หม้อของลุงดำก็หม้อเบอร์30นะ30ใช่30นะครับนี่ดูปลาดูไอ้ส่วนเขาเรียกว่า ขากรรไกรมันนะ ปากมันก็เรียกว่า ฟันดีกว่า นี่เห็นไหม ดูลองแกงดูนะ ลุงดำก็ใส่ นี่ใส่ลุงดำก็ ใส่ใบโหระพานะ นี่ใบโหระพา นี่ที่กินกับขนมจีนนะที่แกงเขียวหวานแล้วก็ชอบใส่ ลุงดำก็มันมีน้อยลุงดำก็เลยใส่ทั้งต้นเลย นี่ต้นมันก็ใส่ทั้งต้น กิ่งมันกลัวแบบว่ามันมีมาน้อยอ่ะมีมาหน่อยหนึ่งลุงดำกลัวว่ารสชาติจะไม่ถึง ลุงดำก็เลยใส่ทั้งต้นนี่ นะ เด็ดอ่อนๆใส่ทั้งต้นเลย กินจะได้ลุง แต่ปลาชะโดเนี่ยมันเสียอย่างหนึ่งก็คือลักษณะว่า ของความคิดของลุงดำนะ มันเสียอย่างหนึ่งก็คือว่ากลิ่นคาวมันแรง นะ กลิ่นคาวมันแรง แล้วเขาจะทำยังไงให้กลิ่นคาวหาย หนึ่งคือล้างน้ำบ่อยๆล้างน้ำเยอะๆสองหนึ่งอาจจะ ต้มน้ำเสร็จแล้วก็ลวกด้วยอะไรก็ ใส่ต้มมะขามถ้าเราไม่มีต้มมะขามก็ ลวกแล้วก็ใส่น้ำเสร็จแล้วล้างสะอาดใส่เสร็จแล้วก็ ต้มด้วยน้ำส้มสายชู ต้มให้มันหายคาวแล้วก็ไปต้มจริงอีกทีหนึ่งก็เรียกว่าสองชั้นนะ นี่ก็ดูว่านี่ อันนี้ก็คือลุงดำตักมาใส่จานดูเนื้อเขา เนื้อเขาจะเป็นเนื้อชิ้นใหญ่อะบางคนก็ไม่กล้ากินเพราะหางดูทัพพีของดำเนี่ย ขนาดท่อนหางนะ เลยจากนี่ก็เป็นหาง เขาใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยว นี่ดู นี่ก็ดูลูกตาเขา เห็นไหมตัวใหญ่นะ ตัวนี้ก็ตกประมาณ4 โลกว่าละมั้งลุงดำว่ะ4 โลกว่านะ ดูพุงเขา ไม่ใช่3 4 โลกว่าเนี่ยตัวนี้ นะก็ถือว่าใหญ่ดู นี่ดูเครื่องในมันนะ นี่ขนาดหม้อเบอร์3จะดูหม้อเบอร์อะไรกันแน่ดูก่อน เอาหม้อเบอร์30จริงๆ ที่หม้อเบอร์30นะ นี่ใส่อย่างนี้ ตัวหนึ่งนะ เขามาให้ก็ไม่รู้ เยอะนะเยอะนี่นั่นตรงนี้อีก เยอะแยะเลย นะครับนี่ เอามา4 โลกว่าไม่ใช่3 โลแล้ว ขนาดตักอยู่หนักตึ้งเลย นะหากันไกลเงือกนี่ดูเครื่องใน ดีนะที่เขาให้มาแล้วเขา ต้มยำมาเรียบร้อย นะ นี่ ต้มแบบว่าไม่ใช่ต้มยำต้มยำลุงดำต้มเอง คือเขา หั่นมาให้แล้วก็ถอดเกล็ด เขาเรียกว่าถอดเกล็ดปลานะ ถอดเกล็ดปลาให้เรียบร้อยแล้ว ลุงดำแค่เอามาแกงเฉยๆ นี่นะ สิ่งสำคัญก็คือว่าหนึ่ง เวลาแกงเนี่ยน้ำใส่หม้อเสร็จแล้วนะ น้ำใส่หม้อเสร็จแล้วก็เอา ปลาล้างสะอาดก็ใส่ โดยเราไม่ต้องลวกไอ้เขาเรียกว่าลวกไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าโดยเราที่ไม่ต้องลวกไอ้ อะไรนะ น้ำส้มสายชูหรือมะขาม เราล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่น้ำเลย ใส่น้ำในหม้อเอาน้ำฝนใส่เข้าไป หรือน้ำกินกันใส่เข้าไป ใส่แล้วก็ปลาวาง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  ไม่ต้องคนนะ วางวางแล้วก็เปิดแก๊ส เปิดแก๊สพอประมาณตูดก้นหม้อเนี่ยไม่ต้องเอาวงใหญ่วงเล็กเอาแค่ก้นหม้อพอไม่ต้องแรงมาก และไม่กองนั้นเอาพอดีๆนะ เปิดไฟ101เอาประมาณสัก60-70แค่นั้นพอ และให้เขาสุกเรื่อยๆไปจนเขาเดือดมากๆก็ไม่ต้องคน ถ้าคนปั๊บมันจะคาวเลย นะการในต้มปลาไอ้ชะโดเนี่ย นะ พอใส่เสร็จแล้วเรามีเครื่องปรุงอะไรตอนนี้ลุงดำก็ ตอนนี้มันปรุงมันตอนนี้ประมาณ4 ทุ่มแล้วนะ4 ทุ่มละ4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่ม เครื่องปรุงก็ไม่มีลุงดำก็เลยใช้พริกแกงใส่เข้าไป ใส่พริกแกงแล้วก็เกลือเม็ดนะเกลือแกงนะใส่เข้าไป นะแต่ปริมาณไหนลุงดำก็บอกไม่ถูกถ้าปลาใส่เยอะก็ใส่เยอะนะครับเพื่อดับคาว นะ หลังจากนั้นพอใส่พริกแกงแล้วก็ใส่ไอ้พวก น้ำมันหอยใส่เข้าไป และลุงดำก็ใส่ ก้อนรสดีรสเผ็ดใส่ไปหนึ่งก้อน นะ ใส่ไปหนึ่งก้อนแล้วก็ใส่น้ำมันหอยเข้าไป แล้วก็น้ำปลาพอเราใส่เกลือแล้วน้ำปลาค่อยใส่ทีหลัง หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยว่าใส่น้ำตาลไหม ใส่ เขาเรียกว่าซอสฝาเขียวไหมอย่างนั้น พอใส่เสร็จแล้วและอย่างหนึ่งก็คือ อะไรทำอะไรมันขาดไปหมดทุกอย่าง พอมันดึกแล้ว เขาก็มาให้ประมาณสักเย็นๆหน่อยลุงดำก็ทำงาน ประมาณสัก6 โมงเย็น เกือบ1 ทุ่ม พอให้เสร็จแล้วที่นี่ มันก็ไม่มีอะไรปรุง เราปรุงที่สุดก็คือหนึ่งอย่าให้มันคาว จำไว้เลยอย่าให้มันคาว และปรุงรสให้เผ็ดๆจัดๆเลยนะ รสจัดอาจจะอร่อยถ้ารสจืดๆชืดๆเนี่ยคาวจะเด้งมาเลย นะ ใส่ตะไคร้ใส่หัวหอมใส่อะไรใส่เยอะๆเข้าไว้ ที่ลาทาระแหน่ที่เราปรุงใส่เยอะๆเข้าไว้ เพราะปลานี่มันจะคาว ถ้าเราทำไม่เป็นมันยิ่งคาวใหญ่ และพอสำคัญ ให้เขาสุกจนได้ที่นะค่อยลงมา อย่าไปคนเขา เดี๋ยวเนื้อมันแตก แต่เนื้อเขาก็เหนียวนะปลาชะโดเหนียวเหนียวมากเลย บางตัวนี่เกล็ดสีเงินเลยนะตัวใหญ่ ลุงดำเห็นตอนนั้นก็8 โลมั้ง8 โล 13 โลก็เคยเห็นปลาชะโดนะ แต่ใหญ่เกินไปก็ไม่อร่อยหรอก ของลุงดำนี่ประมาณ4 โล 3 4 โลกว่า เนี่ยดูแล้ว4 โลกว่านี่น่าจะ อร่อย ถ้าเหนือจากนั้นก็ว่าเนื้อมันจะเป็นเส้นๆเนื้อมัน จะขาวๆ แต่ตัว4 โล 3 โลนี่ก็น่ากิน นะ ถ้านั่นก็ไปก็ต้องทำอย่างอื่น ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำปลาชะโด ลุงดำก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าลุงดำรู้ว่า ใครทำต้มปลาอร่อยหรือทำปลาชะโดอร่อยลุงดำจะมาบอกอีกที แต่ตอนนี้ก็คือลักษณะว่า ปรุงได้ทุกอย่างแล้วก็เติมแต่น้ำมันเติมแต่น้ำปลาอย่างเดียวเห็นรออยู่น้ำปลา <laughs> นี่ลองดู นะ นี่ ใส่เข้าไป สิ่งสำคัญก็คือลักษณะว่ามีเครื่องเทศ เครื่องปรุงอะไรก็ใส่เต็มที่เลยนะ ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องเพราะถ้าใส่น้อยๆปั๊บ จะใบตะไคร้หรือใบเลื่อยอะไรต่างๆใส่ให้เยอะๆกูดอะไรก็ใส่เยอะๆ ตอนนี้ลุงดำก็ทำแค่ ขอให้มันไม่หายคาว แต่มันก็รสชาติอร่อยนะครับ ปรุงตามใจเราแล้วครับผม นี่ ปรุงตามใจเรา นี่วันนี้ลุงดำก็มาดูแกงปลาชะโดนะ เคล็ดลับคือปรุงอะไรก็ได้อย่าไปคนมัน เดี๋ยวมันจะคาวเยอะ แต่เคล็ดลับของดำก็มีแค่นี้แหละ แค่นี้นะครับวันนี้ดูแกงปลาชะโด สวัสดีครับจากลุงดำ